อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วันนี้ทำต้มจืดมะระนะจ๊ะ ลองดูสิ ตัวแสบของมามีกินหรือเปล่า อ่ะ หอม เป็นยังไงล่ะ รสชาติมันเป็นยังไงไหนบอกมามีหน่อย เป็นไงลูก เป็นไง
เปรี้ยว
มันเปรี้ยวเหรอ
นี่ก็
เอาอีกไหม
ไอ้
เอาอีกคำหนึ่งเนาะ โอเค อ่ะ คำต่อไป อ่ะ ชิ้นใหญ่ๆเลย จะได้เปรี้ยวสะใจอ่ะ เป็นยังไงลูก มันเป็นยังไงลูก มันเป็นยังไงลูก ชอบไหมครับ
ก็
ชอบเหรอ กินให้หมดชามเลยเนาะ โอเค
โอเค
โอเค จุ๊บจุ๊บ